จากที่เคยเกือบจะไปแหล่ไม่ไปแหล่นะครับ ตอนนี้ยูเวนตุสเริ่มที่จะเปลี่ยนความคิดในเรื่องของมัสซิมิโล อัลเลกรีแล้วครับ พวกเขากำลังพิจารณาที่จะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเทรนเนอร์วัย 56 ปีออกไปอีกครับ ก่อนหน้านี้อย่างที่หลายคนทราบกันแล้วครับ อัลเลกรีนี่โดนวิจารณ์พอสมควรนะครับในการกลับมาคุมทีมยูเว่รอบ 2 ครับ เพราะว่าผลงานไม่ดีเลยครับ โดยเฉพาะเมื่อฤดูกาลก่อนนะ ทั้งฟอร์มการเล่นในสนาม ทั้งผลการแข่งขันที่ออกมารวมถึงปัญหานอกสนามนะครับยูเว่นี่จบฤดูกาลด้วยการไม่ได้ไปเล่นในฟุตบอลสโมสรยุโรปด้วยนะครับ ช่วงเวลานั้นนี่อัลเลกรีนี่โดนหนักเลยครับ เกิดกระแสต่อต้านครับ แฟนยูเว่ก็พยายามกดดันให้สโมสรปลดเขาออกจากตำแหน่งครับ แต่สุดท้ายครับสโมสรก็ยังยืนยันให้อัลเลกรีคุมทีมต่อไปครับ ในฤดูกาลนี้นะ ซึ่งผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเขาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยเด้อครับ ก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ย ยูเว่ครับตั้งเป้าแค่จบ top 4 ของตารางให้ได้เท่านั้นครับ เพื่อที่จะได้กลับเข้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าอีกครั้งหนึ่ง เพราะเมื่อดูถึงปัญหาที่ผ่านมารวมถึงคุณภาพของนักเตะที่มีอยู่ครับ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นรองหลายสโมสรนะ โดยเฉพาะเมื่อไปเปรียบเทียบกับอินเตอร์มิลานครับ เห็นได้ชัดว่าเป็นรองนะ แต่อัลเลกรีก็ยังเข็นทีมชุดนี้ครับกลับมาได้ครับ ผลงานเป็นไปอย่างยอดเยี่ยมเลยครับ จากที่ลุ้นแค่ top 4 นะ ตอนนี้ต้องบอกว่ายูเวนตุสลุ้นแชมป์สกูเดโต้แบบเต็มตัวแล้วครับ ปัจจุบันก็รั้งอันดับ 2 ของตารางครับ ตามหลังเพียงแค่อินเตอร์มิลานทีมเดียวเท่านั้น แถมโคปาอิตาเลียก็มีลุ้นแชมป์ด้วยนะครับ ตอนนี้พวกเขาก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฟอร์มการเล่นในสนามก็ดูจะกลับมาเข้ารูปเข้ารอยอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นทำให้แฟนบอลที่เคยต่อต้านเขาเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนความคิดแล้วครับ จากที่เคยอยากที่จะปลดตำแหน่งครับ ตอนนี้ หลายต่อหลายคนก็หันมาให้การสนับสนุนอัลเลกรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกับสโมสรครับ ก็พอใจผลงานตรงนี้ของอัลเลกรีครับ ก็ต้องยอมรับครับว่าอัลเลกรี เขาแก้ปัญหาเก่งนะ คือทั้งที่สโมสรมีปัญหานอกสนาม มีปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายต่อหลายรายครับ แต่อัลเลกรีก็ ไม่เอามาบ่นไม่คร่ำครวญไม่เอามาเป็นข้ออ้างนะครับ เขาก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไปนะครับ คือพยายามใช้นักเตะเท่าที่มีอยู่นะ เค้นศักยภาพนักเตะออกมาได้ครับ ซึ่งผลการแข่งขันมันก็ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สโมสรพอใจเนี่ยก็คือการที่เขาพยายามผลักดันนักเตะดาวรุ่งขึ้นมาครับ นักเตะชุด next gen ชุดเยาวชนแล้วครับ ถูกดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่หลายต่อหลายรายครับ ปีนี้นี่ ก็มีหลายคนเลยนะที่ได้รับโอกาสลงสนามแล้วก็ฟอร์มดีด้วยแหละครับ นั่นทำให้สโมสรก็พร้อมที่จะ ให้อัลเลกรีเนี่ยคุมทีมต่อไปอีกยาวครับ เดิมทีเนี่ยอัลเลกรีเหลือสัญญากับยูเว่จนถึงปี 2025 ครับ สโมสรก็มองว่าถ้าเกิดว่าให้เขาคุมทีมในฤดูกาลหน้า หรือในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 เนี่ยโดยที่สัญญากำลังจะหมดลงเนี่ยคือมันก็อาจจะไม่เป็นเรื่องดีสักเท่าไหร่ครับ นั่นทำให้สโมสรก็พร้อมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปครับคือต้องการให้การการันตีครับให้กุนซือมีความเชื่อมั่นนะค่าเหนื่อยนี้ก็น่าจะอยู่ในเรทเดิมๆนะครับตกปีละประมาณ7ล้านยูโรบวกโบนัสครับ นอกเหนือจากนั้นครับยูเว่ก็วางแผนในระยะยาวด้วยครับนอกจากต่อสัญญากับอัลเลกรีแล้วครับพวกเขาก็พยายามที่จะเสริมทัพเพื่อ ลุ้นความสำเร็จนะครับ อย่างช่วงหลังที่ผ่านมาหรือตลาดหน้าหนาวเนี่ย พวกเขาก็ไปได้เตโกยาโลกองหลังชาวโปรตุเกสแล้วก็ กาลอส อาการาสครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินามาร่วมทีมครับคือก็พยายาม ลด ค่าเฉลี่ยอายุของทีมลงแล้วครับให้อายุน้อยลงนะ2รายล่าสุดเนี่ยแซงได้เห็นแล้วนะครับแล้วก็ในซัมเมอร์เนี่ยพวกเขาก็ ยังยึดแผนการนั้นต่อไปอีกครับแนวรับเนี่ย พวกเขาเล็งไปที่ริคาโด คาลาฟิออรี่ครับกองหลังดาวรุ่งของโบโลญญาครับรายนี้นี่โชว์ฟอร์มได้ ดีเลยทีเดียวนะโบโลญญาเพิ่งได้มาเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ปีก่อนครับแต่ว่าเจ้าตัวก็กลายเป็นกำลังหลักของทีมแล้วครับสำหรับอดีตเด็กปั้นของโรม่านะยูเว่ก็เล็งเอาไว้ครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าพวกเขาต้องเสียเฟเดริโก กัตติหรือเบรเม่ออกไปครับในช่วงซัมเมอร์2รายเนี่ยกำลังได้รับสนใจจากหลายทีมในอังกฤษนะครับถ้าเกิดเสียไปก็พร้อมที่จะเอาคาลาฟิออรี่มาแทนครับส่วนยาโดนี่ก็เข้ามาแทนอเล็กซานโดอยู่แล้วครับอเล็กซานโดกำลังจะสัญญากับยูเว่หลังจากจบฤดูกาลนี้ครับซัมเมอร์นี้สโมสรคงไม่ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้ครับปล่อยฟรีออกไปครับแล้วก็เอายาโดนี่แหละเข้ามาทดแทนไว้อยู่แล้วนะครับ ส่วนแดนกลางนะครับผม พวกเขาก็เล็งไปที่เทิร์นคูปไมเนอร์ครับมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์ของอตาลันตาครับรายนี้เนี่ยเป็นเป้าของยูเว่มานานเลยครับยูเว่นี่ตามตื้ออยู่นานเลยครับแต่ไม่ประสบความสำเร็จสักทีครับซัมเมอร์นี้พวกเขาก็พร้อมที่จะ กลับไปเจรจากับอตาลันตาอีกครั้งหนึ่งครับ เชื่อว่าอตาลันตาเนี่ยตั้งค่าตัวไว้ประมาณ45ล้านยูโรครับยูเว่ก็พร้อมที่จะเดินหน้าครับเพราะอย่าลืมว่า ซัมเมอร์เนี่ย อาเดรีย ราบิโอกำลังจะหมดสัญญาครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะต่อหรือไม่ถ้าเกิดต่อไปเนี่ยพวกเขาก็ยังอยากได้เทิร์นคูปไมเนอร์มาอยู่ดีครับเพราะว่าพวกเขาจะไม่มีปอป็อกบาที่ติดโทษแบนยาวจากคดีโดบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่เทิร์นคูปไมเนอร์นะครับ พวกเขาก็ยังเล็งไปที่จอร์จี้ซูดายอฟด้วยครับ มิดฟิลด์ดาวรุ่งของสโมสรชัคตาโดเนตนะครับรายนี้ก็อยู่ในเรดาร์ของยูเว่มาพอสมควรแล้วครับเชื่อว่าซัมเมอร์นี้ก็พร้อมที่จะกลับไปเจรจากับชัคตาโดเนตอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็เป็นแผนการคร่าวๆของยูเว่ในเวลานี้ครับทั้งการต่อสัญญาฉบับใหม่กับอัลเลกรีออกไปแล้วก็เล็งนักเตะใหม่นักเตะอายุน้อยเข้ามาเสริมทัพครับให้กับอัลเลกรีนะ พวกเขาก็เรียกว่าวางแผนในระยะยาวต้องการที่จะประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆแล้วครับรอดูครับว่าแผนการนี้โปรเจกต์นี้ของยูเวนตุสจะ รุล่วงมากน้อยแค่ไหนและมันจะ work ตามที่พวกเขาคาดหวังไว้หรือเปล่านะครับผม